เฮ้ยพวกมึงเล่นต <quarto> ิ <ina> ๊กต็อกไหมวะเพราะว่ากันว่าคนที่น้องชายใหญ่อะมักจะหูตึงเฮ้ยสงสัยจะจริงว่ะเฮ้ยสงสัยจะจริงว่ะเฮ้ยกูว่าโควิดลำนี้แม่งระบาดแบาทุกเรืบอ่าเออใช่เดี๋ยวนี้แม่งยอดพุ่งขึ้นทุกวันอะ พวกเราผิดกันยังวะ่ามึงห่างเลยไอยพวกมึงเล่นติ๊กตอกไหมวะเออก็เล่นนะนานๆทีเออเล่นอยู่เออกูก็เล่นนะนานๆทีคือกูไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาเว้ยเพราะว่ากันว่าคนที่น้องชายใหญ่อะมักจะหูตึงจริงเหรอะ ไอ้พูกเพิงทำอะไรกันวะฮะอะไรนะกดไลค์ไลอะไรนะทำอะไรอยู่ฮะไม่ได้ยินไม่ได้ยินฮะเฮ้ยสงสัยจะจริงว่ะเฮ้ยสงสัยจะจริงว่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง